เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับทุกคน ที่เห็นอยู่ต่อหน้าพวกเราทุกคนต่อ FC ทุกคนนี่ก็คือคุณตาไพโรจน์ ใช่ไหมครับผมคุณตาไพโรจน์ ชื่อนามสกุลนี่
เดิมนะ เดิมนี่เดิมทีเดียวตอนเป็นนักเรียนชั้นประถมเนี่ย ชื่อหลง
ชื่อหลง <laughs> หลงโลหะอ๋อชื่อไพโรจน์นี่คือ
คูหา ครับ เรามาเปลี่ยน
มาเปลี่ยนทีหลังเนาะ
มาเปลี่ยนที่หลังนะ
อืม แล้วก็เจอหลงโลหะหลง
หลงคูหาคูหาแปลว่าถ้ำ
หลงคูหาหลงคูหาที่ว่า
หลง
หลงคูหาคือหลงไปในถ้ำ
หลงคือมังกรนะภาษาจีน
อ๋อ อ๋อ
ภาษาไทยความหมายไม่ดีเลย ลบตลอดเลยนะ
อืมครับผม
หลงคูหาภาษาจีนหลงแปลว่า มังกรเฝ้าถ้ำ
อ๋อหลงคูหา
มังกรเจ้าถ้ำอะไรแล้วแต่
โอเคแล้วคุณตาเป็นคนที่ จังหวัดอะไรครับผม
เป็นคน อำเภอเมืองจังหวัดแพร่
อ๋อโหสมัยนั้นมากรุงเทพยังไงจังหวัดแพร่นี่ทางเหนือเลยนะ เหนือ
เดิมชื่อโกสัยนครนะ
แพร่นี่โกสัยนคร
ชื่อโกสัยนคร
โหอ่ะตอนนี้อายุ90
เขาย่างมา90แล้ว
ย่างเขา90
ครับ
ถ้าย้อนกลับไป90โหมากรุงเทพยังไงอ่ะ
ก็ พอเราจบม.6 แล้วนะ เราสอบ เรียนต่อที่ฝึกหัดครู จำได้ว่าสอบได้ที่หนึ่งของจังหวัด
โอ้โห ที่หนึ่งของจังหวัดสมัยนั้น
ครับ
โหไม่ธรรมดานะครับทุกค่น
เพราะว่าที อำเภอที่แบบฝึก ที่โรงเรียนฝึกหัดครูอุตรดิตถ์เนี่ยมี หลายจังหวัดที่ไปเรียนนะมีแพร่น่าน อุตรดิตถ์พิษณุโลกแล้วก็สุโขทัย5 จังหวัดไปเรียนด้วยกัน
อืมครับผม
นะครับ เราก็ดังนั้นนะครับ
อืม เอาเรียนอยู่ตั้งกี่ปีนะเรียนหนึ่งปีเรียนที่อุตรดิตถ์
เรียน1ปีนะ หลักสูตรเขาเรียกว่าครูปอปาจุด
อืม
ครูมูลนั่นเองเบื้องต้นนะ1 ปีหลักสูตร1 ปีที่โรงเรียนฝึกหัดครูอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัด
อืม
อุตรดิตถ์
เรียนที่อุตรดิตถ์
จบออกมาคะแนนก็ยังนำอยู่ เหตุฉะนี้จึงได้มาลงที่ตัวจังหวัดครับ
มาเรียนมาเป็นอาจารย์สอนที่ตัวจังหวัด
ครับที่ โรงเรียนประจำจังหวัดถือว่าเป็นโรงเรียนเกรดหนึ่งของจังหวัดใช่ไหม
จังหวัดแพร่หมายถึงจังหวัดแพร่
ครับที่จังหวัดแพร่ครับ
อ๋อ
คนที่สอบได้ที่สองสามก็ไล่ไปตามจนกระทั่งถึงบ้านนอกคอกนานู่น
อ๋อ โอ้คนที่หนึ่งอยู่ในเมืองเลย
ผมโชคดี ครับอยู่ในเมืองเลย
เออ อืม
ครับ
แล้วไปยังไงมาไงถึงได้มากรุงเทพครับ
แต่พอ อยู่ที่นั่น3 ปีนะก็ ยอมรับว่าเรากำลังหนุ่มแน่นนะ เรื่องโลกีวิสัยมันก็มีหมดนะที่ว่า เหล้าบุหรี่นารีอะไรเยอะแยะเหล่านี้นะมันเข้ามา
อือฮึ <chuckles> วัยรุ่น
ในชีวิตของเรา
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราก็มีความจำเป็นต้องแต่งงาน
อืมครับผม
ทีนี้แต่งงาน กับคนแรกนะยังไม่มีบุตร ก็ จะด้วย เหตุที่ว่าพออยู่ไปมันอะไร
อืม
รสนิยมมันไม่ค่อยเริ่มมันไม่ค่อยตรงกันนะ
ครับผม โอเคครับผมคนละสไตล์
ก็เลยหย่านะหย่า
ครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เป็นครูอยู่ที่จังหวัดแพร่
ครับ
แล้วจากนั้น ชีวิตผกผัน
อืม
มาที่กรุงเทพก็มาเป็นครูเหมือนเดิม
ครับ เป็นครูเหมือนเดิม
เป็นครูเหมือนเดิม
ครับ
โดยที่โดยที่ตอนแรกยังไม่ได้เข้าเป็นทหารเรือ
เออมันมี ให้เลือกนะบกเรืออากาศตำรวจมาเกี่ยวนะ
เป็นหมายถึงว่าเป็นคุณครูสอนที่อยู่
เราเขาจะติดยศนะก่อนที่เราจะติดยศนี่เราจะต้องผ่านการ อบรมคนที่ไม่ได้เรียนมาโดยตรงนะ
อืม
ไปอบรมหนึ่งเดือนแล้วก่อนจะแต่งเครื่องแบบ ทหารบกทหารเรือทหารอากาศยกเว้นตำรวจนะ
อืม โอ้เขาคัดครูมาแล้วก็บรรจุให้เลยใช่ไหม
บรรจุมันมีที่ว่างอยู่เพราะว่า
อ๋อ
พ่อญาติ ช่วยสนับสนุน
อ๋อครับผม
ญาติทางภรรยา
อืม
ไปมา
อืมตอนมาอยู่กรุงเทพคุณตาก็มาเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ หนึ่งในสามเหล่าทัพก็คือกองทัพเรือเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ที่โรงเรียนเตรียมทหารพระรามสี่
อ๋อที่โรงเรียนเตรียมทหารพระรามสี่ก่อน
ครับเขาแยกออกมาโรงเรียนนะมัน
อ๋อสมัยนั้น
อยู่ภายทัพกองทัพก็จริงแต่ว่าเขาแยกมาเป็นโรงเรียนเตรียมทหารนะโรงเรียนเตรียมทหารนี่ก็รับเด็กมาเรียน2
อ๋อ
ปีนะทั่วราชอาณาจักร
อืม
บกเรืออากาศตำรวจ จบม.6 แล้ว สมัครเข้าเรียนสอบเรียน2 ปี นะเรียน2 ปีก็ขึ้นต่อนายร้อยนายเรือนายเรืออากาศนายร้อยตำรวจนั่นเส้นทางของเขานะ
อ๋ออืม
เราก็มาโรงเรียนเนี่ย อาศัยที่ว่าลูกพี่เขากลุยทางให้
ก็
เนื่องจากผมเรียนวิชาเอกภาษาไทย ที่ฝ่ายครูนะ
อ่าฮะ
แล้วก็ ตอนเรียนมัธยมนี่เรียนโรงเรียนฝรั่ง มันก็ได้อะไรมาเยอะของฝรั่งนะทำให้เรา ชอบ ค่อนข้าง คะแนนค่อนข้างดี
หมายถึงภาษาอังกฤษ
ก็เรียกว่าชอบทั้งไทยทั้งอังกฤษ
อ๋อ
เพราะนั้นสองวิชานี้ติดตัวเรามาตลอด จนกระทั่งเรา เข้าไปสอนเตรียมทหารเนี่ยเราสอนทั้งภาษาไทยและ
อืม อืม
ภาษาอังกฤษ มีไม่กี่คนที่สอนสองภาษาเนี่ยนะ
เก่งมากเลย
เพราะเราสอนวรรณคดีชอบขับเสภาร้องเพลงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่วนสอนภาษาอังกฤษที่เรามีเพื่อนอยู่เพราะว่าเราเรียนม.6
คือ
ที่โรงเรียนของฝรั่งมา มันก็เกื้อหนุนกันนะและนอกจากนั้นพอมาอยู่ เตรียมทหารพอสมควรเขาไปทุนไปต่างประเทศอะ สอบเอานะ เขาไปทุนมาของสหรัฐอเมริกาทุนมาใน ระดับ ดิโปลมา ปริญญาตรีเราจบแล้วนะแต่โทก็ไม่โทแต่ดิโปลมาแค่ว่าหลักสูตร3 เดือน6 เดือน9เดือนอะไรเงี้ย
อืม
นี่ผมก็มีพื้นความรู้ภาษาอังกฤษติดตัวมาก็ไปสอบมันติดก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา
โอ้เรียนต่อภาษาอังกฤษที่อเมริกาอีก
ไปสองครั้งนะ ไปสองครั้งในชีวิตครู แล้วก็ครั้งที่สามออกไปแล้ว
อืม
มาทำงานของเอกชนของบริษัท Salider International เป็นบริษัทที่จำหน่ายพวกยาทั้งหลายแหล่นะ
อืม
เนี่ยเราก็ได้ไปครั้งสามครั้ง
อืม ครับผม
โชคดีครับ
อืมเดี๋ยว
ครับครับครับ
กลับมา หลังจากที่ไป เรียนทุนในอเมริกาก็กลับมา
ครับ
แล้วก็ ตำแหน่งก็จะขึ้นอีก
ตำแหน่งก็
หมายถึงตำแหน่งของระดับอาจารย์เนาะ
ไต่ขึ้นเรื่อยๆไม่อั้นนะ
ไต่ขึ้นเรื่อยๆ ลูกศิษย์ลูกหาเยอะไหมครับคุณตา
ครับ ก็เยอะฮะแล้วก็เรากวดวิชานี่กวดวิชาที่ว่าทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะ
อืม
มันก็ทำให้รายได้เราสองทางนะ
อ๋อ
ทำให้ครอบครัวเรามีฐานะดีขึ้น เพราะเราเรียนวิชาเอกภาษาไทย วิชาโทภาษาอังกฤษ
ครับผม
มันก็ช่วยกันนะ support กัน ก็พออยู่สู่ได้ ต่อมา ที่โรงเรียนเตรียมทหารเขามีทุน
อ๋ออันนี้เขาอันนี้ก็
ใครอยากต่อโทใครที่ได้ตรีแล้วนะอยากต่อโทไปสอบเอาเอง
อันนี้เข้าเรื่องที่
เลือกสอบเอามหาลัยในประเทศก็ได้
อืม
ต่างประเทศก็ได้
อืม อืม
เราก็ไม่กล้าหาไปโทที่ต่างประเทศนะภาษาเราอาจจะไม่ดี ก็เลยไปสอบใน เมืองไทยนี่แหละติดประสานมิตร
อ๋อ ก็คือได้ต่อปริญญาโทที่ประสานมิตร
ปริญญาโทประสานมิตรครับ
อืม
ก็ทำให้เราก้าวขึ้นเรื่อยๆรุ่งขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีโอกาสได้มาอยู่บ้านพักเตรียมทหารตั้งแต่ปี19ฮะ
2519ปี 19
ถึง 39ครับ
ถึง39
ประมาณ 30 ปี
อืม
ตอนแรกก็ตะลอนเช่าบ้านนู่นนี่นั่น
เก้าสองอืม
ประมาณ 30 ปีนะ กวดวิชานี่แหละ ทำให้เรา
อืม ม
เลี้ยงครอบีครัวได้มาพอสมควร ไม่อดอยากปากแห้ง ไทยก็ได้อังกฤษก็ดียังเขียนตำราด้วยนะ ไทยนะอะไรเงี้ยถัดมาก็กล้าหาญเป็นภาษาอังกฤษบ้างก็ดูตัวอย่างเขาอะ
อืม
แล้วเอาข้อสอบมาเฉลยมานั่นนี่
อืม
แล้วก็สอนได้ด้วย
อืม แล้วในส่วนที่ว่าเข้ามาในเป็นเขาเรียก เป็นอาจารย์ ในกองทัพ
ในโรงเรียนเตรียมทหาร
ในโรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ
อืมอยู่ในนั้นกี่ปีนะคุณตาอยู่ในกี่ปี
ประมาณ
จนเกษียณเลยหรือเปล่า
จนเกษียณนะ
ตั้งแต่ปี19 ใช่ไหม
ประมาณ 39 ปี
โอ้โห
ปี11ปี 10 ปี10
39 ปี ตั้งแต่ปี 10
ปี 10ถึง39
ถึง39
มันก็40 ปีนะ
โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองเลยมั้ง
เยอะเยอะ
เยอะ
เนี่ยนะนายกทักษิณนี่ก็ลูกศิษย์ รุ่น 10 ประยุทธ์น้องลงมาก็รุ่น12
<laughs> อืม โอ้มีสอนท่านทักษิณสอนท่านประยุทธ์ด้วย
ประยุทธ์ด้วยพวก
โอ้โห
เสแดงอะไรพวกนี้จำไม่ได้บิ๊กโจ๊กบิ๊กเจ๊กด้วยผ่านเราก็จำไม่ค่อยได้มันเยอะแยะไปหมดนะแต่ถ้า
พูดถึงลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะ
เราจำไม่ค่อยได้นอกจากไปเจอในงานอาจารย์ อาจารย์ตรงนั้น
<laughs> แต่อาจารย์แต่ลูกศิษย์ลูกหาจำเราได้จำคุณตาได้
ก็ใช่เพราะเรายืนอยู่ในห้องคนเดียวหน้าห้องเนาะใช่ไหม
<laughs>
ต่างกัน
วันนี้อาจารย์วันนี้คุณตา
episode
relax มากเลย
ครับ
relax มากเลย ได้เล่าเรื่อง ใช่ไหมไอ้ความเป็นไปความเป็นมา อืม ลูกศิษย์ลูกหานี่ได้ดิบได้ดีกันเยอะนะ
เนี่ย เราจำเขาไม่ได้เพราะเราคนเดียวอย่างในห้องมีนักเรียน
พูดถึงนะ จำเขาไม่ได้ เราจำนักศึกษาไม่ได้ จำได้ไม่เยอะแต่นักศึกษาจำเราได้
เขาจำเราได้
อืม
อาจารย์สอนตรงนั้นอาจารย์ เล่าได้ฟังนิทานนิยายรามเกียรติ์อะไรขับเสภาร้องเพลงเล่าอะไร
อืม หลักๆในโรงเรียนเตรียมทหารนี้คุณตาสอนภาษาอังกฤษกับภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทยอังกฤษสองวิชา
อ๋อ อ๋อคือได้มีส่วนกับการฝึกอะไรพวกนี้ไหมไม่เกี่ยว
ฝึกไม่เกี่ยวนอกจากเรา มีคำสั่งให้ไปตรวจเยี่ยม
ฝึก อ๋อ
สมมติว่าตั้งแต่ปีหนึ่งนี่เขาจะส่งไปทางภาคเหนือนะ5 จังหวัดนะ
อืมอืม
ไปฝึกภาคทางบก ให้ชำนาญท้องที่พื้นที่ว่าแพร่น่านเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนต่างแล้วก็ตามเข้าไปเขาจะพูดติดตาม
อ๋อ เป็นผู้ติดตาม
ส่งฝ่ายส่งหน่วยศึกษาจำนวนหนึ่งไม่ได้เรามีคนเดียวนะประมาณ 3-5 คน
อืม
ไปดูว่าเขาอยู่ยังไงกินยังไงฝึกยังไง
อืม แต่หน่วยฝึกหน่วยยุทธวิธีเขาก็มีเป็นเอกเทศของเขาอยู่แล้ว
มันเขามีนโยบายอย่างนี้ ที่จริงกรมนักเรียนเนี่ยมีหน้าที่บังคับบัญชาโดยตรงนะที่เขาไปฝึกอย่างนี้ปีนป่ายหน้าผาหน่วยอะไรการต่อสู้ทุกอย่างนะ
อืม
ฝึกแบบแล้วแต่เราเป็นผู้สังเกต เพราะว่าเตรียมทหารมันมีหลายหน่วยนะของเราเป็นหน่วยศึกษา
ผู้สังเกตการณ์
ก็ส่งครูบาอาจารย์เข้าไปประกบ
อืม อืม
เราก็มีโอกาสได้ไปเพราะเป็นผู้ชายนะผู้หญิงก็ไม่ไป
อืมอืม
ก็ได้ไป ถ้าปี2ครับลงทะเลเราก็ได้ไปฝึกภาคทะเลโอ้ยตื่นเต้นไม่เคยขึ้นเรือรบไปซ้อมยิงกันในทะเลสนุกสนาน เห็นทะเลที่ไม่เคยมาก็ได้เห็น
โอ้ยจากคนทาง
จากบ้านนอกเด็กบ้านนอกเด็กบ้านนอก
ภาคเหนือ ได้ลงทะเล
ครับ
มันเป็นอะไรที่แบบ ตื่นเต้นใช่ไหมคุณตา
เป็นความสุขโอ้โหทะเล มันไม่เคยตื่นเต้นนะ เขาซ้อมรบนะ
คือ เอ่อ
3 มิติ พื้นผิว แล้วก็ชายฝั่งแล้วก็ทางอากาศ
อ่า
รบกันจริงจังซ้อมรบจริงๆนะ หวาดเสียว แล้วก็ได้เห็นคนข้างนอกไม่ค่อยได้เห็นเขามีแอเรียเขาโดยเฉพาะนะ
<laughs> อืม อืม
สนามรบ กลางทะเล
เออแล้ว อยากจะให้พูดถึงต้นประดู่นะ คลิปก่อนเนี่ยอาจจะไม่ละเอียด <laughs> ต้นประดู่ที่อยู่ข้างหลังคุณตา
ครับ ได้นะ เป็นต้นประดู่ที่ผมปลูกเองนะฮะ
อืม
ตาม
อืมอืม
คำสั่งของ
อืม
หมู่บ้านว่า ให้สมาชิก ปลูกต้นไม้อย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่า
หนึ่งต้นจะไปต้นอะไรก็ได้ ผมเป็นทหารเรือก็อยากจะฝากที่ระลึกเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของทหารเรือนะก็เลย
อืม
ตัดสินใจปลูกต้นประดู่ เหตุผลที่เลือกต้นประดู่เพราะว่าทหารเรือกับต้นประดู่เนี่ยมันมีความผูกพันกันมาก คือ เราจับประเด็นที่ว่า ต้นประดู่ดอกประดู่เนี่ย มันเป็นต้นไม้ ที่สัมพันธ์กันเวลาบาน ก็บานพร้อมกันพึบ แต่เวลาร่วงโรยมันก็ร่วงโรยพร้อมกันพึบเปรียบไปเหมือนทหารเรือนะ
อืม
ทหารเรือทุกลำพร้อมอาวุธขึ้นเรือไปสู้รบกันนะถ้าเรือจมถูกข้าศึกโจมตี จมนะมันไม่มีใครว่ายน้ำทิ้งหนีกันนะก็ตายหมู่ เหมือนกับดอกประดู่ นะ เหมือนดอกประดู่ชื่อดีนาวีเมืองทองเราชาตินักรบเกียรติกอง เราชาตินักรบเกียรติกองเราจะต้องมีชัยเกิดมาทั้งทีไม่ทุกข์ก็สุขใจ ไม่ว่าศึกเสือเหนือใต้จมมาลงไปใต้ทะเลแต่รบเราไม่ขลาดราชนาวีชาติไทย เราทหารเรือกล้า ราชนาวีต้องการ เราทหารเรือรักชาติรบเราช่วยกันรบเราเข้มแข็งช่วยดูแรงนักรบองอาจสามัคคีเล่มขา ของยา รบเพื่อชา ราชนาวี ราชนาวีเกี่ยวกับดอกประดู่นะ
เยี่ยมมากเลยครับคุณตา <laughs> นี่เพลงก็เดี๋ยวประดูนะโอเคสำหรับครั้งนี้ก็จากกันด้วยเพลง ลูกประดูเนาะโอเคขอบคุณมากนะครับคุณตาวันนี้ได้ไปพูดคุยกับ พูดคุย
มัน
สนุกสนานในเรื่องเล่า
มีอีกเพลงสักเพลงก็เลือกก็ได้ทะเล เป็น เหมือนเทนของเรา จะขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็นเช้าเย็นสำเนียงเคยยิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ลมที่ถูกสายลมโบยสะบัดอย่างพัดพลิ้ว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม ช่วยปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกค
โอ้
น
ต้องตบมือให้เลยครับผม
สู้หมู่ตายหมู่อันนี้ไงพร้อมกัน
โอเคต้องปรบมือให้เลยแล้วคุณตาเพลงนี้นะต้องขอบคุณมากนะสำหรับวันนี้นะครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณเช่นเดียวกันคร
โอเคขอบคุณครับผมเจอกันใหม่นะครับผมคุณตาเนาะ
ับ ครับโอเคขอบคุณครับ
โอเค
เอาละจบ